หนึ่งสองสาม
ผมชอบตัวนี้ มาอาบน้ำกัน เปลี่ยนชุด ชุด
จะขอปิดแป๊บ เร็วหน่อยพี่น้ำมนต์ฉันเปลี่ยนชุดอยู่
อุ้ยมันจริงๆต้องตัดขาทานอสอะ ตัดไปเถอะ โอเค เริ่มได้ สบู่ สมมติอันนี้คือสบู่ เอ็งเขย่า เอ็งเกาหัวทานอสดิ เกาหัวดิ
พี่น้ำมนต์ธนาจมน้ำธนาจมน้ำพี่น้ำมนต์ธนาจมน้ำ
ใครเซ็ตตัว ธานอสบอกว่าอยากลงแล้ว
แล้วก็ไปล้างมือกันเถอะ จะได้มารับประทาน พี่โน้ตเมื่อกี้ขาทานอสเกือบเปิด เสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำต๊อกต๊อกต๊อก
หยุด
บ๊ายบายซ้ำทำไมทานอสไม่เก็บของก่อนออกจากห้องน้ำเนี่ย ต้องมาเก็บอีกแล้วเนี่ย อืม